สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้ว คลิปแง้บหมานเฮา คลิปที่แล้วบ่ปานใดครับ หนาว มันเริ่มเย็นๆอีกแล้ว คลิปนี้ก็มาคือเก่าแล้วครับผม เอ้า หนาวบ่หนาวเฮาก็ใส่ พอได้อยู่ได้กินครับ แง้บหมานเฮา ชึบ 14 หลังครับผม สำหรับคลิปนี้ สูตรเก่าสูตรเดิม ไม้เขาห้อยเขาใส่ไว้ น้ำก็เริ่มขอนคักแล้วล่ะ หลังปีใหม่ ขอนลงขอนลง แต่ว่ากบบ่หมดเป็นจักเทื่อดอก ผมใส่มาแล้วสามสี่หลังครับ ใส่อยู่ถนนพู้น แล้วใส่ขึ้นไปนี่ อ้อมไฮ่นาแถวๆนี้ ติดตามกันเบิ่งครับผมว่าสิเป็นจั่งใดสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขอใส่ก่อน อยู่นี่ประมาณ 10 หลังครับ หลังปีใหม่แล้วก็ยังเป็นสีเย็นๆอยู่คือเก่าแหละครับผม ใส่อ้อมไปนี่ครับ ไปสุดอยู่มุมพุ้น นี่กระสอบหมานเฮาถิ่มไว้นี่แหละพี่น้อง โอ้ย ลมมาอีกแล้ว หนาวแท้ มื้อแลงสิเข้าบ่น้อ กบเฮา เดี๋ยวจั่งใดก็ตามาลุ้นกันเบิ่งครับผม ถ้าหนาวๆนี่เข้าบ่ดีปานใดนะครับ ต้องอากาศร้อนๆ กบเข้าดี เอาติดตามกันเบิ่ง มื้อเช้า 14 หลัง สิได้จักตัว กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดผ่านไปผ่านมา บ่ทันได้กดติดตามก็ได้ ฝากไว้นำแน่ครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม หาอยู่หากินจั่งซี้ละ แบบอีสานบ้านเฮา ดีครับ เจอกันยามมื้อเช้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ ตี 5:40 ครับผม พาพี่น้องมายามแง้บ โอ้ย น้ำแห้งหมดครับผม หลังแรกเฮา <laughs> โอ้ น้ำแห้งก่อน บ่มีหยังเข้าเลยครับ ปลาก็ตายหมดซ้ำ โอ้ บ่ถืกครับ อู้ น้ำแห้งไวแท้ น้ำบักหลายแหม หลังนี้เข้าครับ นี่ บ่พลาด โอ้โห เข้าหลาย เข้าหลายครับผม แหม หลังนี้แหม สอง สี่ ห้าตัวครับพี่น้องครับ มึง โอ้ แจ๋ว มาตรฐาน เฮ้ย ขออภัยหลายๆ พี่น้องครับ หลังแรกก็ห้าเลย โอ้ หลังที่สอง หลังแรกบ่ถืก น้ำแห้งก่อน เฮ้ย ขออภัยครับผม อากาศ โอ้โห หลังนี้ก็เข้าคือกัน อากาศบ่หนาวจัด เฮ้ย สี่นะแม่ เขาจั่งค่อยเอิ้นมาใส่แง้บ โอ้โห หลังนี้สี่ครับผม สี่ตัว มึงยากจักหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่งชัดๆ ตอนเทครับ สี่แต้ม เข้าท่า หลังต่อมาไปใส่ไว้ในสางครับ กาเอากบใหญ่ มาใส่ในสาง เก้าตัวแล้วตัว สามหลังนี่ <laughs> เห็นถืกแล้ว หลังในสางเฮา ตัวเดียวเหรอวะนี่ ตัวหนึ่งอีหลี ท่าอยู่ ไป ใส่ไฟสองดวงครับผม ชึบ มีหลังนี้เอเลยอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห เข้าดีแท้ โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวงาม สี่แต้มครับผม นี่ กลับมาจังอีกแล้วครับ โอ้ย ใส่หน่อยเถอะเนาะ 14 หลังหนึ่ง หลังละสาม หลังละสี่ หลังละห้า จังอีกแล้วครับผม มื้อนี้ อากาศก็เย็นอยู่เด้ แต่ก็เข้าดีครับ ย้อนว่ามีแต่ผมละว่าใส่ช่วงนี้ นี่จักตัว อันนี้ตัวหนึ่ง ตัวงามครับ แจ๋ว พลาดแต่หลังแรก เข้าบ่หลังนี้ อย่าว่าบ่เข้าเด้อ บ่เข้า ตัวหนึ่งน้อยๆ เอ้า เข้าน้อยแต่หลังนี้ สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดหลัง โอ้ ใส่อยู่นี่เก้าหลังหนึ่งตัวนี้ ห้าหลังใส่อยู่ถนนพุ้นครับ ผมว่าใส่ 10 หลัง พลาดหลังเดียว หลังแรก หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ ที่บ่ใส่หลายเพราะว่าย่านเหยื่อหมด เหยื่อเหลือบ่หลายครับ โอ้ย อย่าว่าบ่เข้าได้นี่ เออ บ่เข้าอีหลีอะ ผมนี่พลาดครับ หลังสุดท้าย อยู่ไกลเติบ แก่หมด ฟ้าก็เริ่มสิแจ้งแล้วเด้ พี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นคือเก่าแล้วในกล้อง เรียบร้อยบ่หลังนี้ โอ้ หนึ่งโตอยู่ ว่าก็ได้ หนึ่งแต้ม พลาดสองครับ เก้าหลัง เข้าเจ็ด ไป เดี๋ยวไปยามหมู่อยู่ถนนอีกห้าหลังครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ ใส่ไว้ข้างถนน ถืกบ่ พลาดครับพี่น้องหลังนี้ โอ้ย มีกบบ่แถวนี้ ไปขี่รถยามไปเลย พลาดสามหลัง อีกสี่หลังครับ บ่มีกบครับแถวนี้ บ่มีอยู่ตัวหนึ่ง ใส่ผิดหม่องบ่นี่ ใส่ข้างถนนบ่ถืกเลยครับ ปลาเข็งออกหมดแท้ มีปลาเข็งพอตัวนี่ กบน้อยตัวเดียว เดี๋ยวมื้อแลงไปซ้ำหม่องถืกได้หลายครับ ใส่นำข้างถนนนี่บ่คือ อ๋อ หลังนี้เป็นหลายๆ หลังนี้เป็นหลายๆครับผม อู้ เอเล่ พี่น้อง หนักอึ้งตึ้ง มันมีกบใหญ่ครับผม โอ้ ตัวสวยๆ สามตัวครับ เนี่ย มันต้องซี้ หนักอึ้งตึ้งเลย สามตัว สองหลังสุดท้าย ไป เปิดกล้องกันครับ ฟ้าแจ้งแน่แล้วเด้ หลังหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง เบิ่งหลังอยู่ไกลๆก่อน น่าสิ 6 โมงเช้าแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ มันมืดจังซี่ สวยแจ้งครับ อีสานบ้านเฮา อากาศเย็นๆครับผม ถ้าบ่มีคนใส่ก็เข้าดีอยู่ตั๊ว บ่ได้อะ คนใส่หลายๆนี่เข้ายาก แม่น้ำแห้งหมดพี่น้อง โอ้แม่น โอ้ กบน้อยครับ กบน้อยสองตัว แจ๋ว มาตรฐานอยู่ กบน้อยสองตัว ดีกว่าบ่เข้า หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ ย่านหนาวมาอีกคือจั่งช่วงปีใหม่ว่าหั่นอยู่ แต่ก็เข้าอยู่เด้ ช่วงปีใหม่ก็ได้ เข้าบ่ค่อยดีปานใด เข้าอยู่ครับ โอ้ มึงยากแท้ จักตัวแล้วครับนี่ สองครับผม สองแต้มอยู่ หลังละสอง หลังอยู่นี่สาม เจ็ดตัวแล้วจ้ะ สามหลังนี่ 20 กว่าแล้วครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ไปลุ้นผลงานกันเบิ่ง อยู่บ้านเฮาคือเก่า ตอนเทคือเก่าครับผม สเต็ปเดิม ว่าสิเข้าดีปานใด ว่าสิได้จักแต้ม นี่นะครับผม อีสานบ้านเฮา มืดคักโพด อ่ะ ไป พ้อกันอยู่เฮือนครับผมบัดนี้ มาครับ มาลุ้นเบิ่งครับบาดนี่ เบิ่งหลังนี่ เออ สามตัว มีแต่บักใหญ่ครับผม จังคักหลังนี่ หลังนี้ โอ้ย เขียดโม่ตัวนี้ ว่ามันกบ กบตัวหนึ่ง เขียดโม่ตัวหนึ่ง เป็นสี่ครับ หลังนี้กบน้อยตัวหนึ่ง เป็นห้า หลังนี้ตัวหนึ่ง หก หลังนี้เป่า บ่ถืก หลังนี้สอง แปด หลังนี้เป่าครับผม หลังนี้หนึ่ง เก้า ครับผม ได้อยู่ครับ หนึ่ง 10 นี่ สี่ 14 เออ สี่ 18 ตัวใหญ่ๆ แบบนี้ 18 โอ้ย บ่ออก ห้า 23 หลังแรก ใส่แล้วน้ำมันแห้ง 24 มันออกบ่ มืดจักหน่อยครับผม ฟ้ามันครึ้ม เลยทรงมืดๆ มื้อนี้ 24 แต้มครับผม โอ้ ถือว่าได้การกว่าคลิปที่แล้วอยู่ รุ่นใหญ่ก็มีครับ นี่ ตัวงามๆหลายตัว นี่ กบรุ่นนี้งามครับ 24 แต้ม มาตรฐานได้การ เอา จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กำลังใจให้เด้อครับ เจอกันคือเก่านะครับ คลิปต่อไป ใส่แถวๆเก่า หมานบ่หมานกะ แต่มาลุ้นนำกันคลิปต่อไปพุ้นละ ขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ หลังปีใหม่ก็ยังหมานอยู่